สามคุณลักษณะของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเรานะคะ หัวใจสั่น <laughs> สั่นตั้งแต่รู้สึกแบบเจอหน้าดึงดูดอะไรแบบเนี้ย สายตาแบบพรึบมองทันทีโอเคไหมมีอะไรบ้างข้อแรกเลย มีความเข้าอกเข้าใจค่ะ ผู้ชายที่มีความรู้สึกว่า เข้าใจผู้หญิงของเขานะคะ แล้วก็ไม่ตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะ มันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า คนเนี้ยอยู่เคียงข้างเราเสมอ มีอะไรเขาอยู่เคียงข้างเราเสมอ เพราะว่าเขาเข้าใจ การที่ผู้ชายจะเข้าใจเราก็ต่อเมื่อเขามีใจให้เราด้วยนะ แล้วผู้ชายการที่คุณจะเข้าใจผู้หญิงได้อะคุณก็ต้องให้เวลาศึกษาเธอ คุณถึงเข้าใจเธอนะคะ โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่สองผู้หญิงอะจะรู้สึกว่าหัวใจสั่นกับผู้ชายที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะมุมมองของผู้หญิงอะ มีไม่ได้เยอะที่ผู้ชายจะมาปฏิบัติกับเธอแบบนี้ มาพูดเพราะกับเธอแบบนี้ มามอบของขวัญให้กับเธอแบบนี้ มาใส่ใจรายละเอียดให้เธอแบบนี้ หรือแม้กระทั่งจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือเซอร์ไพรส์เธอแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงอะเวลาที่ได้รับแบบนี้มาปุ๊บอะ แล้ววันดีคืนดีผู้ชายไม่ทำอะผู้หญิงจะเอ๊ะเลยนะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดแล้วคุณเคยทำแบบไหนกับเธอ จงทำแบบนั้นกับเธอค่ะ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแบบ ไม่ได้ทำแล้วลืมอย่างเงี้ย ผู้หญิงจะเริ่มรู้สึกแบบหงุดหงิดไม่พอใจบึ้งตึงละ คุณจงรู้ค่ะว่าคุณละเลยเธอนั่นเอง โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่สามนะคะ ผู้ชายที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะ ผู้ชายที่มีเสน่ห์ในตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ หล่อเวอร์วังอลังการ แต่ความมีเสน่ห์ของคุณน่ะมันมีเสน่ห์จากสิ่งข้อหนึ่งข้อสองที่โค้ชเชมกล่าวมา แล้วบวกกับบุคลิกที่ดูดีของคุณนะคะ มันก็จะทำให้ผู้หญิงที่มองคุณรู้สึกใจเต้นแรง รู้สึกหวั่นไหวไปกับคุณนั่นเอง ทีนี้ใครอยากจะเสริมมูเสริมมงคลเนาะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความโชคดี everything ในชีวิตก็ตามแต่ สีผึ้งเนี้ยจะช่วยเสริมมงคลที่ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณ เพราะผ่านการปลุกเสกสามเดือน แล้วที่สำคัญเลยนะ หลายคนที่บูชาไปพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับปุ๊บรู้สึก energy มาเต็มๆ สภาพแวดล้อมเริ่มเปลี่ยน พลังดึงดูดมันแรงมาก ทำให้คนที่แบบเข้ามาหาเราหรือมาจีบเราจู่โจมเร็วมาก แล้วก็ที่สำคัญคนรอบข้างดูดีดูแบบพูดดีดู nice กับเรามากๆเลย มันไม่แปลกค่ะ เพราะว่า นอกจากสีผึ้งที่คุณจะพกติดตัวไปอ่ะ คุณยังได้ภาษา affirmation ที่โค้ชเชมให้ เราเรียกว่าภาษาที่เชื่อมกับจิตใต้สำนึก เวลาที่เราได้แล้วพูด affirmation กับตัวเองไปแบบนี้ จิตใต้สำนึกสำนึกของคุณจะรู้เลยว่า อ๋อ เจ้านายฉันต้องการแบบนี้ ดังนั้นเจ้านายฉันต้องการแบบนี้ฉันจัดให้นะคะ พลังงานในตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน ออร่าในตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน จักรวาลจะเททรัพยากรมาให้คุณ ใครสนใจอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นแบบ new you อ่ะติดต่อบูชาสีผึ้งได้ที่แอดชะเอมค่ะ